สวัสดีครับ มาชมบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ เลี้ยงควายครับ ยามมื้อแลงเดินหญ้าก็ หลายโพดครับ ปลูกไว้พู้นแม่นเบิดครับ หญ้าเบิดเด้อนะครับ เขียวเขียว เทิงไกลไกลข้ามคันแทพู้นไปก็แม่นครับ หญ้าลูซี่กับกินนีเด้อครับ ปนกัน ให้ควายกินเล็ม หญ้าบ่อึดครับปีนี้ อันนี้บ้านบ้านครับ ควายบ้านบ้าน นั่นควายพันธุ์ครับ นั่นก็ควายพันธุ์ครับไกลไกลพู้น บ้านบ้านนะครับนี่เด้อ หญ้าหลายครับ ปลูกไว้ ชนกันแล้ว อู้ หลังท้องบาดเลย ชนกันมาใหม่ เอาเข้ามาใหม่ตัวหนึ่งไปชนเขาแล้ว นี่ครับ แม่อั่งอั่งครับ เพิ่งนำเข้าครับ สองแสนกว่าครับ ราคา ไถหนาหนา ผสมบิ๊กเบิร์ดนะครับเด้อ รอผ่านรอบ บรรยากาศยามมื้อแลงมา ให้ฝากกันครับ เบิ่งครับ เลี้ยงควายยามมื้อแลง เบิ่งหญ้าครับบัดนี้ นะครับ หลายครับหญ้า คร้านกินพู้นล่ะ พู้นไกลไกลพู้นก็แม่นครับ ครับ ขอจบวิดีโอ วิดีโอไว้เท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ไปจั่งซี้ล่ะครับ ครับ สวัสดีครับ